บรรยากาศน่ารักมาก เหมือนแถวดำเนินสะดวก เหมือนแถวแบบอัมพวาค่ะ
เขาจะไปโบราณนะคะ
แม่โบราณจริงๆ
ร้อยห้าสิบปีแล้ว
เฮ้ยเป็นตลาดร้อยห้าสิบปีเลยเหรอคะ
ค่ะ เกินด้วยค่ะ
เกินด้วย มีกะละแม แล้วก็มีข้าวเหนียวตัด ข้าวเหนียวปิ้งนะคะ โอ้มีนี่ด้วยอ่ะ เมี่ยงคำสี่สิบบาท มีร้านนั่งทานด้วย บางพลีคาเฟ่ค่ะ อ๋อ กระชอนหม้อนะคะ กิโลก็มี มีไม้พายด้วยนะคะ พวกอุปกรณ์ทำสวน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะริศอยู่ที่วัดบางพลีใหญ่ในสมุทรปราการค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นช่วงงานเทศกาลรับบัวนะคะ ปิดทอง ปิดทองหลวงพ่อโตนะคะ คลิปก่อนหน้านี้ริศพาเพื่อนๆเข้าไปเดินเล่นในงานมาแล้วนะคะ งานเนี่ยจัดวันที่ สิบถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปต่อเนื่องที่ริศจะพาไปเที่ยวตลาดโบราณบางพลีค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศริมน้ำนะคะ สดชื่นมากแล้วก็ปลาเยอะเลยนะคะ เป็นจุดหลักนะคะ สามารถไปตลาดง่าย ก็เลยมาเริ่มตรงจุดที่เป็นเรือนะคะ ถ้าหากจะเข้าไปในงานก็ทางขวามือนะคะ ริศแนะนำนะคะ มาสักประมาณบ่ายๆไปแล้วนะคะ ของจะได้ขึ้นเยอะๆนะคะ ช่วงเช้าช่วงอะไรอาจจะยังของไม่เยอะนะคะ หลงรักบางพลีค่ะ ตลาดโบราณบางพลีพศสองพันสี่ร้อยนะคะ
สารหลานชายก็มั่วขายกับคนคิดเกิด พี่ไก่นี่ไง
มีจุดให้อาหารปลานะคะ
บุรีบุรีน้อง
บรรยากาศน่ารักมาก ตรงนี้เป็นเครื่องสังฆภัณฑ์นะคะ มีเป็นพวกฮาร์ดแวร์ของกระจุกกระจิกนะคะ ของใช้ นี่ค่ะ ตลาดชุมชนนะคะ ตะกร้อด้วยครอบปาก <laughs> ไม่ใช่ค่ะ เอาไว้สอยผลไม้นะคะ มีไม้พายด้วยนะคะ พวกอุปกรณ์ทำสวน ช้าๆนิดนึงค่ะ ชอบบรรยากาศตลาดแบบนี้
แต่การโยนบัวเนี่ยเขาจะ ดูว่าเข้าวันออกพรรษาวันที่เท่าไหร่
ขนม
วันเนี้ยวันเนี้ยวัน
ขนมปลาไทยากิแบบไทยๆเปล่า
สมมติวันที่สิบหกเนี่ย วันที่สิบเจ็ดเป็นวันออกพรรษา วันที่สิบหกก็ต้องเป็นวันโยนบัว จะต้องออกต้องโยนก่อนวันหนึ่ง
โยนบอลแล้วก็ยาวออกพรรษาเลย
นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อค่ะ
พูดเหนื่อยเลยสิเตรียมตัวเตรียมใจ
ประเพณีดั้งเดิมมาตั้งแต่
ข้าวเหนียวปิ้งนะคะ โอ้มีนี่ด้วยอ่ะ เมี่ยงคำสี่สิบบาท บ้าบิน เฮ้ยของกินแบบ โบราณโบราณก็มีเยอะนะคะหมูตุ๋นอะไรก็มี บรรยากาศดีมากเลย เหมือนแถวดำเนินสะดวก เหมือนแถวแบบ
เขาจะไปไปสอนวันเสาร์ใช่ไหม
อัมพวาค่ะ
อ๋อไปวันอาทิตย์ อ๋อ
กระชอนหม้อนะคะกิโลก็มี ตุ๊กตาไหว้ เก็บบรรยากาศนิดนึงนะคะเพื่อนๆหันกลับมา มีขนมกง
อืม ขนมกงสี่สิบ
อันนี้เป็น ดอกจอกค่ะเพื่อนๆ กล้วยกล้วยเบรกแตก อันนี้กินมันดีนะกินเพลินถุงเท่าไหร่คะ
ค่ะอันนี้เจ็ดสิบค่ะ
อ่าได้ขนมมันมีขนมชั้นขนมเธอ
ค่ะขนมชั้นทำตรงนี้
ขนมชั้นชั้นทำที่นี่เลย
กินไม่หมดใส่ตู้เย็นไม่แข็งค่ะ
ขออนุญาตสแกนนะคะ
ค่ะ วันนี้ก็โบราณแล้วค่ะร้อยห้าสิบปีแล้ว
โบราณจริงๆ เอ้ยเป็นตลาดร้อยห้าสิบปีเลยเหรอคะ
ค่ะเกินด้วยค่ะ
เกินด้วย
อุ้ยเพราะว่าเขานับก่อน
สองพันห้าสองพันสี่ร้อย
ก่อนโควิดก็เป็นสิบปี สี่สิบค่ะขนมกงถั่ว
ขนมกงสี่สิบบาทเพื่อนๆขอบคุณนะคะ ขนมกงขนมไข่นะคะอันนี้เป็นทองพับค่ะเพื่อนๆทองม้วนนะคะนี่จุดที่ริดเข้ามา
ค่ะเหมือนกันเหมือนกัน วางไว้หลาย ค่ะตอนแรกมันเต็มเลยไง
บรรยากาศน่ารักอ่ะ
กุ้งทอดค่ะ ไม่มั่นใจตก
เดี๋ยววนอยู่ตรงนี้สักนิดหนึ่งนะคะบรรยากาศน่ารักมาก ยังไม่หมดนะคะจะมีบรรยากาศริมน้ำเดี๋ยวจะเดินทะลุไปทางบิ๊กซีให้เลยให้เลยนะคะ ค่ะกลับนะคะหมุนกลับ <laughs> ได้กล้วยอ่ะลิศเป็นคนชอบกินกล้วย โอ้กรอบเชียวอยากพักเบรกกินแล้วอ่ะ เนี่ยได้ขนมได้ของกินไม่ได้เลยนะคะจะไม่ยอมทำงานขอบคุณนะคะไปก่อนนะคะ มีกะละแม แล้วก็มีข้าวเหนียวตัด อืม กะละแม ริต้าแพ้นะคะ แพ้ตลาดแบบนี้ <chuckles> ชอบเดินตลาดแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ให้เลิกขี้เกียจเดินทางไกลๆนะคะ ก็จะจะพาไปต่างจังหวัดบ้าง ตอนนี้ริศแบบว่าขี้เกียจเดินทางไกลมาก เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ นั่งรถนานๆ หรือว่ารออะไรนานๆนะคะ แต่ตอนเที่ยวก็มีความสุขนะคะ ริศสนุกนะ เวลามาเที่ยวเนี่ย มาเที่ยวคนเดียวริศก็มีความสุขนะ ชอบด้วย
เอาอะไรคะ
แต่พอเที่ยวเสร็จแล้วก็อยากอยากกลับบ้านนะคะ อยากนอนบ้าน เป็นคนเป็นคนติดบ้านเหมือนกันค่ะ สมัยก่อนจะไม่เที่ยวเลยนะคะ ไม่ไปไหนไม่เที่ยวไม่อะไรเงี้ย หลังจากที่ตอนรุ่นๆน่ะเที่ยวค่ะ แล้วก็กลายเป็นคนไม่เที่ยวไป แล้วก็ รู้สึกว่าเราต้อง อ่า ทำให้มันสมดุลนะคะ ไม่งั้นมันละมันไม่มีชีวิตชีวานะคะ ก็เลยพาตัวเองออกมา ทีนี้ติดเลยนะคะ ออกทุกวันเลยวันไหนไม่ออกนี่พลอยปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะ ไม่สบาย นี่เห็นไหมสวยเพื่อนๆดูดิ เห็นไหมเอ่ย ย้อนแสงไหมเอ่ย จุดให้อาหารปลานะคะ สวัสดีค่ะ มีสาคูด้วยอ่ะ สาคูยี่สิบบาทเพื่อนๆ อืมขนมแบบสมัย ขนมแบบสมัยเราเด็กๆอ่ะ โอ้ยน่ารักจัง ร้านกรอบรูปนะคะ มีน้ำปลาหวานด้วย ไม่แน่ใจว่าตอนกลางคืนตรงนี้น่าจะเปิดตามไฟไปบ้างนะคะ เนี่ยบรรยากาศแบบเนี้ย โอ้น่าทำเป็นสถานที่ท่อง น่าบูมมากๆเลยนะที่เนี่ย มีความเหมือนดอนหวายเหมือนกันนะ แต่ถ้าคนเยอะๆนี่พื้นไม้กระดานไหวไหมเอ่ย โอ้อยากให้มาเที่ยวกันค่ะพี่ๆ เป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนนะคะ อืม มีร้านนั่งทานด้วยบางพลีคาเฟ่ค่ะ ร้านกาแฟนะคะ ให้ลมเย็นอ่ะ น้ำไหลเอื่อยๆลมเย็นๆ นี่ร้านกาแฟนะคะ มุมตรงนี้ โอ้โห กาแฟสด คาเฟ่ค่ะ น่ารักมากเลยอะ ไม้หายคิดถึงนะคะ ปลาแล่มเตี๋ยวไข่ ขนมกงเยอะอะค่ะ เพื่อนๆที่เนี่ย กิ่งกมลก๋วยเตี๋ยว อ่า มีป้ายบอกแล้วนะคะ ทางไปบิ๊กซี เป็นทางแบบว่าชันนิดนึงนะคะ ก๋วยเตี๋ยวแหกปากค่ะเพื่อนๆตรงนี้ โอ้โหสวยอ่ะ อันนี้นะบรรยากาศย้อนแสงนะ แต่สวยมากเลย โอ้ย เชิญค่ะ พาไปดูตรงร้าน มันจะมีร้าน นี่เพื่อนๆเดี๋ยวริศพามาทางนี้ค่ะ นี่บิ๊กซีนะคะ ทางทางนี้ ไปทางนี้ก็ได้ นี่มีร้านปิดไปหลายร้านเหมือนกันนะคะ วันนั้นมาตรงนี้เปิดอยู่นะคะ ป้ายมีบอกตลอดทางค่ะ นี่นี่นี่เราข้ามสะพานตรงนี้นะ เป็นของกินริมริมคลอง วันนั้นพามาเดินไปทางนู้นหมาเห่านะคะ ต้องรีบกลับ เป็นคนกลัวหมา น่ารักไหม เนี่ย โอ้โห สุดๆเลย ฝั่งนู้นนะคะ เนี่ยข้ามไปแล้วก็จะไปออกบิ๊กซีแล้ว เดี๋ยวริศพาข้ามค่ะ คลิปนี้พาข้ามนะ
ลุกลุกไหมล่ะ
เนี่ย เมื่อกี้เรายืนอยู่ตรงตีนสะพานทางนี้ โอ้โห สวยมากอะเพื่อนๆ นี่ก็บ้าท้าแดดนะ ตอนนี้แดดร้อนนะคะเนี่ย อ๋อ บรรยากาศตอนเย็นไม่ต้องพูดเลยนะ หิวใจมาก ฝั่งนู้นก็มีของขายนะคะ นี่แต่ว่าที่แล้วมา มาเจอเรือไอติมตรงนี้ค่ะ คุณลุงขายไอศกรีมนะคะ อร่อย เพื่อนๆ วันนี้ไม่เจอนะ นี่ เดินยาวๆนะคะ ให้ชม มีอะไรกินบ้างเอ่ย บางร้านไม่ได้ขายอะ แต่ว่านั่งเล่นนี่ชิลเลยเนาะ พี่ๆได้เห็นน้ำกันหรือยังเอ่ย แล้วช่วงที่วันเสาร์อาทิตย์อะไรคนน่าจะเยอะกว่านี้นะคะ ห้ามตกปลา ห้ามให้อาหารนก
ลาโพ
จะมีจุดที่เขาข้ามเรือนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปนะคะ เป็นเรือให้เดินนะ เขาไม่ได้พายนะคะ เอาเรือตรงกลางคลองอะค่ะ เรือไม้นะคะ รู้สึกจะคนละสองบาทมั้งคะ ถ้าเราขึ้นสะพานไม่ไหว สะพานสูงใช่ไหม เราก็เดินมาทางนี้นะคะ แล้วก็มา มาข้าม มาข้ามเรือเอา ข้ามไปเป็นที่จอดรถน่ะ ท่านไหนเป็นเจ้าถิ่นแนะนำนะคะ ว่าอะไรเป็นยังไงตรงไหนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวติดแอร์นะคะ รอบที่แล้วมากินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้แหละ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟ ค่ะ สวัสดีค่ะ มีตามสั่งด้วยนะ นี่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเป็นเรือ เรือไม้แบบนี้นะคะ เนี่ยเราเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะตรงนั้น ขอถ่ายหน่อยนะคะ เก๋เนาะ ค่าเรือค่าข้ามสองบาท เป็นชุมชนบ้านเรือนผู้คนนะคะ เดี๋ยวพาไปอีก อีก อีกซอยหนึ่งอะค่ะ รอบที่แล้วมาร้านนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ยที่ลิกินนะคะเพื่อนๆบรรยากาศดีมากแต่รู้สึกว่าลิจะมาเช้ากว่านี้ค่ะรอบนี้มามาบ่ายๆแล้วนะคะรอบที่แล้วถ่ายคลิปตรงตรงตลาดนี้ก่อนค่ะเพราะว่าเดินเข้ามาทางบิ๊กซีนะคะก็เลยได้ถ่ายตลาดนี้ก่อนปล่อยปลาได้นะเป็นคลองอะค่ะแต่ว่าเวลาปล่อยปลาเลือกปลาที่จะปล่อยด้วยนะคะให้เขาแบบไม่ไปทำร้ายระบบนิเวศนะคะแล้วก็ให้เขาแบบอยู่ได้ค่ะบางปลาเขาลงไปแล้วเขาก็อยู่ไม่ได้ก็ตายนะคะ
ไม่ได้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  ไปไหนอ่ะเอ้ย
สวยจังนี่ทางนี้ค่ะลงมาแล้วแยกมาทางนี้ก็ได้นะคะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นมีก๋วยจั๊บด้วยเนี่ยเดินเดินไปทางนี้อะค่ะจะจะมีเป็นบ้านคนแล้วนะคะสุดแล้วมั้งเพื่อนๆไม่เดินต่อแล้วนะเดี๋ยวกลัวหมา โกเซียนนะคะก๋วยจั๊บน้ำข้นริมคลอง มีมีไหมเอ่ย เดี๋ยวเราข้ามนะคะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ขามาริดมาทาง อ่า วัดด่านสำโรงนะคะ ขามาเนี่ยริดมาทางวัดด่านสำโรงค่ะเพื่อนๆ ก็นั่งรถสองแถวมาสิบสองบาทนะคะ ผ่านทางด้านหน้าวัดเลยสะดวกมาก แต่ว่าขี้ฝุ่นเยอะนิดนึงนะคะ ขากลับริดก็เลยกลับทางอ่าบิ๊กซีนะคะบิ๊กซีบางพลี เดี๋ยวพาออกไปให้ดูค่ะเผื่อท่านไหนมานะคะได้เที่ยวสองที่นะคะ ได้เที่ยวงานปิดทองหลวงพ่อโตด้วย แล้วก็ได้เที่ยวตลาดโบราณบางพลีด้วยนะคะ บี ที เอส นะคะ บี ที เอส สำโรงค่ะเพื่อนๆลงมาแล้วก็ทางออกนะคะ ทางออกฝั่งตรงข้ามกับ Imperial World นะคะ จะมาทางเทพารักษ์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาวัดด่านก็ได้ แล้วแต่เลยนะคะ พี่ๆอยากไปทางไหน ข้ามนะคะ ริดมัวแต่เที่ยวนะ เดี๋ยวก็ตัดคลิปช้านะคะ พี่ๆบางท่านนะคะ ถ้านอนไม่หลับเนี่ยบางทีห้าทุ่มริดยังปล่อยคลิปอยู่เลยนะ <laughs> ถ้าคลิปไหนด่วนๆเนี่ยบางทีริดปล่อยเลยนะคะกลางคืนอ่ะ เผื่อพี่ๆท่านไหนแบบตื่นเช้าแล้วสามารถไปได้อย่างเงี้ยบางทีบางทีงานมันจะหมดแล้วนะคะริดรู้ช้าริดก็จะรีบปล่อยคลิปให้นะคะ เอาจริงๆเดินไม่ยากนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาจะมีขั้นขั้นปูนไว้ให้ ตรงนี้เป็นศูนย์แสดงศิลปวัฒนธรรมตลาดโบราณบางพลีค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งค่ะ ห้องน้ำมีนะคะ มาจุดนี้ก็เอ่อห้องน้ำไปบิ๊กซีก็ได้นะคะ หรือว่ามีตลอดทางค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ มาที่นี่ ออกแล้ว ลิศประทับใจนะคะ ตอนมาที่เนี่ย ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว คือลิศถามทางใครนะคะ เราจะได้คำตอบที่แบบว่า มากมายเลยอ่ะเพื่อนๆ เราจะคำตอบนี่ข้อมูลนี่เยอะมากนะคะ จากหลายๆท่านด้วย ไม่ว่าจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์นะคะ คนที่นั่งรถสองแถวมากับเรานะคะ คุณป้าคุณพี่นะคะ จะช่วยช่วยกันบอกนะคะ ว่าลงตรงนั้นไปไหน ลงตรงนี้ไปไหนอะไรแบบนี้นะคะ น่ารักมากคนแถวนี้ รอบที่แล้วมาก็มีพี่ผู้ชายนะคะ บอกทาง <laughs> น้องแมวกระโดดออกมาจากพงหญ้าตกใจ บอกทางไปนะคะ ก็ข้ามคลองไป ถึงแล้วนะคะเนี่ย ด้านหลังบิ๊กซี จะมีประตูเล็กๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินออกไปด้านหน้า แล้วข้ามถนนไปขึ้นอีกฝั่งนึงค่ะ กลับสำโรงนะคะ แล้วก็นั่ง บี ที เอส กลับบ้านค่ะ ริอนุสาวรีย์ชัย เพราะว่าถ้าขามาถ้ามาทางนี้ เขาจะจอดหน้าบิ๊กซีเลยค่ะ อุ๊ย ลิศต้องปิดคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปปิดหน้าบิ๊กซีนะ ให้เห็นบรรยากาศถนนนะคะ ก็เป็นการเที่ยวแบบว่า ชมบ้านเรือนชุมชนนะคะ ในละแวกที่เดินเที่ยวด้วย คิดว่า มันมีความสุขดีนะคะ เราได้เห็น บรรยากาศต่างๆ เฮ้ย ตรงนี้เป็นตลาดอะ พี่ๆ แต่ว่าไม่มีของขายนะคะ นี่ไงเข้าบิ๊กซีนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนใหญ่แล้วนะคะ บิ๊กซีใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยบิ๊กซีบางพลีนะคะ ให้ดูบรรยากาศนิดนึง แสงได้หรือเปล่าไม่รู้ มีโรงหนังด้วยอ่ะ พี่วินมอเตอร์ไซค์เต็มเลยเนี่ยรถสองแถวเพียบเลยค่ะ น้องคะถ้าเราจะไปสำโรงเราต้องขึ้นฝั่งไหนอะคะ
อ๋อฝั่งนี้ครับ
ฝั่งตรงข้ามใช่ไหม
ข้ามสะพานลอยแล้วก็มีป้ายรถเมล์
เป็นรถสองแถว
สีส้มๆใช่จ้ะ
รถสองแถวสีส้มใช่ไหมคะตรง บี ที เอส สำโรง
ใช่มันจะเขียนอยู่
ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ เนี่ยพี่วินใจดีนะคะลิศไม่ได้หันกล้องไปนะข้ามสะพานลอยนะคะแล้วก็ไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งกลับบ้านจะเป็นถนนใหญ่ค่ะถนนเส้นนี้แล้วก็ขี้ฝุ่นไม่เยอะนะคะเพราะว่าขามานี่นั่งดมฝุ่นมา <laughs> แถวน้ำแดงทำถนนนะคะพี่ๆก็จะขี้ฝุ่นเยอะนิดนึงแต่ถ้าสะดวกตรงนั้นก็นั่งได้นะคะก็ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงเหมือนกันนะคะกว่าจะมาถึงวัดหลวงพ่อโตเนี่ย อุ้ยเพื่อนๆขบวนแห่ เนี่ย ถ้าวันที่เขาแห่ถนนนี่คงสวยมากอ่ะ <laughs> กระดีกระดาข้ามไม่ได้ด้วย ขอบคุณค่ะ เอาให้เห็นจุดหลักๆกันให้ชัดๆนะคะ ขามาเนี่ยสองแถวแดงเนี่ยเขาจะเขาจะมาฝั่งอันนี้ค่ะ ขากลับก็กลับฝั่งตรงข้ามนะคะ ง่ายๆเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวริศปิดคลิปตรงนี้นะคะ บิ๊กซีตรงนี้เลยบางพลี มีโรงพยาบาลบางพลีนะคะ อยู่ใกล้ๆกัน วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ